สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ สี่ มกราคม ประมาณ หกโมง อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ เรามีนัดวิ่ง Easy สิบ กิโลเมตรในหมู่บ้านนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ย สิบ กิโลเมตร ก็อีกประมาณไม่กี่สัปดาห์ก็จะถึงวันที่เราแข่งจอมบึงแล้วนะครับ วันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ วันแข่งก็อันนี้ก็เป็นช่วง taper ละช่วงเบาลงแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอ X ก่อน ก็อ่านี่ครับเสื้อ Dragon Winglen นะครับ เป็นเวอร์ชั่นพิเศษที่เราทำขึ้นเพื่อไปใส่ที่จอมบึงมาราธอนนะครับ ก็เป็นธีมแบบจีนๆนะครับ มีลายมังกร มีลวดลายของความเป็นจีนนะครับ แล้วก็มีมีมังกรนะให้สื่อว่าไปจังหวัดราชบุรี จังหวัดองค์มังกรนะครับ เป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นี่ครับ อันนี้เป็นแขนสั้น จริงๆวันใส่จริงก็เป็นเสื้อเสื้อกล้ามนะครับ ที่ใส่แข่งกันนี่ครับ เสื้อมาแล้ว ก็มีสั่งสั่งกันแล้วนะ ก็มีเพื่อนๆเข้ามาสั่งกันตั้งแต่วันที่ช่วงก่อนปีใหม่นะที่ผมเริ่มเปิดรอบแรกไปก็มีสั่งมาหลายตัวแล้วครับ ก็เดี๋ยวในช่วงตัดรอบน่าจะวันตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ ขออนุญาตตัดรอบนะวันวันพรุ่งนี้เริ่มผลิตนะครับ ก็เดี๋ยวทยอยผลิตและจะส่งให้ทุกท่านที่สั่งมาก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นล็อตแรกแหละ ถ้าไม่นับล็อตแรกที่ผมตัดนะ ก็เป็นล็อตที่ pre-order ล็อตแรกก็เดี๋ยวตัดยอดวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันที่ห้า ก็เดี๋ยวผลิตจะส่งไปให้ทุกท่านได้ใส่กันนะครับ วันนี้เอาบอสตันสิบสองมาใส่นะครับ ก็นานๆใส่ทีวันนี้เห็นเป็นวังวิ่ง easy ที่ไม่ได้ต้องเร็วมากนะครับ ก็เอาคู่นี้มาใส่บอสตันคู่นี้ก็พันโลแล้วนะ พันโลแล้ว พันแล้ว แล้วก็การใช้งานก็ถือว่ายังทนทานนะครับ ทนทานอาจจะมีแบบเปิดๆบ้างนิดหน่อย ตามอายุมันพันกิโลเนาะ มันก็ก็มีบ้างนะครับ แต่ถือเป็นรองเท้าที่เนี่ยมีความนุ่มสบายใส่ซ้อมทำความเร็ว tempo interval พอได้ได้ครับ easy ก็ได้ สวัสดีครับ เอ็กเข้ามาแล้วครับ โหย มาในเสื้อ
โอ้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 
<laughs> มาในเสื้ออย่างเท่เลย
เสื้ออะไรเนี่ย
Dragon Winglen มังกรดำ โอ้โหย นี่กำลังกระตุ้นกล้ามเนื้ออยู่ครับ บอกว่ายังไม่ตื่นครับก็เลยเอายางยืดให้ซะเลย <laughs> โอ้วันนี้มาแบบลุคเท่มากเลยเนี่ย ดำขาวโอ้โห นี่เต้นเหรอครับ
ฮะ เอาให้มันตื่นนะ
นี่เต้น ตืดตืดตืดเออตืดตืดตืด ตึงครับตึง แล้วพี่คนของเราล่ะครับ
ฮะ
เมื่อวานเขาบอกว่าถ้าเขาตื่นเขาจะมาวิ่งนะครับพี่เอสอะ
เขาถ้าลงปลายนวมไว้แบบเนี้ยไม่ตื่นแน่นอนครับ
รับรอง ต้องไปกดออด
ต้องไปกดออดครับ
กดออดหน้าบ้านเลยนะโอ้โหหมอนี่ ถ้าตื่นนะเขาบอกถ้าตื่นเมื่อวาน
ลงแบบติดปลายนวมเอาไว้
เขาบอกถ้าตื่นนะจะวิ่งด้วย บอกวิ่งที่ไหนขนาดบอกวิ่งในหมู่บ้านนะใกล้ๆนะ เออวิ่ง
ออกมาก็เจอกันแล้ว
วิ่งผ่านหน้าบ้านทุกวันนะเนี่ย ทุกรอบด้วยไม่ใช่ทุกวัน ถ้าคนมันจะตื่น มันก็ตื่น ไปครับเย็นสบาย
ร้อนละร้อนละ
ร้อนยัง
ร้อนละร้อนละ
นะครับไปเดี๋ยวเราวิ่งวันนี้สิบโล เบาๆ easy นะครับ ในหมู่บ้านนี่แหละ
วันนี้ตลอดเซ็ต easy
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งออกแวะไปซื้อหมูให้เมียหน่อยนะ
ว้า
หมูทอดหมูทอดกระเทียม
ร้านเนี้ยเหรอ
ร้านตรงข้างหน้านี่แหละ กดนาฬิกายังครับ
อย่าถามเยอะอย่าถามเยอะงงอยู่ตอนนี้
ทำอยู่ ไปครับ งงอะไรอะ
เมา
เมาอะไรครับ
เมาไขมันครับ
เมื่อวานกินเยอะแล้วครับ
โอ้โห เมื่อวานกินหมูกระทะครับ
ปาร์ตี้นั่นเลยครับ
กินนิดเดียวนะครับ
นี่นี่อะไร นี่จะมีแบบแวะเข้าห้องน้ำไหม
ไม่ไม่คิด
สองสองสามโล
คิดว่าไม่น่ามี
เพราะว่า หมดแล้ว
เพราะเพราะว่าไม่ถึงหรอกสองสามโลอ่ะ
ต่อก่อนโลเดียว <laughs> น่าจะไม่ถึงโลนี่แหละน่าจะต้องเข้าแล้ว
กระตุ้นกระตุ้นลำไส้
ลำไส้ก่อนตอนนี้ อากาศยังเย็นอยู่นะ เย็นสบาย
ยี่สิบสององศา
หกโมงกว่าแล้ว
ยังไม่สว่างเลย
ยังไม่สว่างนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวบรรยากาศไป ก็จะมีฝุ่นเยอะหน่อย
ช้ามากเลยครับวันนี้
เพจเท่าไหร่ครับ
ก้าวขาไม่ออก
เพจเจ็ดครับ อากาศมันเย็น
แข็งไปหมด
ตัวตึงไปหมด เปลี่ยนบรรยากาศครับ อ <laughs> อกมาหน้าหมู่บ้าน
ออกมาทำไมครับ
ออกมาซื้อหมูให้หมูปิ้งหมูทอดให้เมีย เมียไม่มีอะไรกิน หวังว่าร้านน่าจะเปิด
เปิดแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่
ไหนครับซื้อหมูทอดให้เมียก่อน
ใช่ปะวะเฮ้ยไม่เปิด
ไม่เปิดนะ
เรียบร้อย
สรุปว่าร้านหมูทอดที่เมียสั่งนั้นไม่ขายครับ สวยแล้ว
เฮ้ย กลับดีกว่า
โอเค วนวนวน วนกลับครับวนกลับ
มันมาแล้ว
มาแล้ว อันนี้ก็ผ่านประมาณหนึ่งโล โลเกือบสองโลแล้วนะ ลำไส้เริ่มทำงานแล้วตอนนี้ อ้าวเย็น เรากลับแล้วครับ ผ่านไปสองกิโลเมตร เข้าห้องน้ำเรียบร้อย
โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับ ไม่ถึงห้าโลแน่นอน
สองโลครับ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว มีแสงแดดออกมา เบาๆแล้ว อากาศเย็นดีนะ
ยี่สิบสององศา
สบายสบาย
สิบกว่าวัน
ช่วงใช่ อันนี้ก็เป็นช่วง taper ช่วงเบาลงแล้วหลังก่อนหน้านี้ก็ วิ่งยาวเก็บระยะมาเยอะ นะครับ
เดือนละสามร้อย
สองร้อยกว่าสามร้อยนะครับ ถือว่าก็ น่าจะมีความพร้อมระดับหนึ่ง ใช่ไหม
พร้อมพร้อม
พร้อมนะ เพื่อให้วิ่งตามแผนได้ เป้าหมายของพวกเราก็คือ ซับสี่ อุ้ย
ได้หรือเปล่า <laughs> ค่อยว่ากัน
ใช่ครับ เป้าหมายหลักของทุกคนที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกก็คือ อยากได้ซับสี่กันทุกคนเลยนะครับที่ไปด้วยกัน ในตารางซ้อมที่ผ่านมาก็คือ พยายามทำให้ได้ในเป้านี้ ส่วนวันงานจะวิ่งเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน สิบเก้ามกราคม หวังว่าวันนั้นอากาศก็คงจะดีแบบนี้นะ
ต่างจังหวัดนะ เย็นอยู่แล้ว
ไม่ใช่พอถึงช่วงนั้น ร้อนขึ้นมาอะไรเงี้ยโอ้โห
ร้อน ไส้แตก
เสียดาย เสียดายเลย เสื้อดราก้อนวิ่งเล่น นี่ อันนี้เป็นแบบแขนสั้นนะ ใส่ลำลองใส่อะไรอย่างงี้ของพวกเรา ก็สวยดีแบบ ครบเรียบร้อยแล้วครับ สิบกิโลเมตรเช้าวันนี้
แดดออกพอดี
แดดออกพอดี
โอ้โห
กี่โมงแล้ว
ลองรันของพวกเรา
ไงใช้เวลา
สุดยอดเลย
เจ็ดโมงเท่าไหร่สิบห้าครึ่ง
วิ่งวิ่งชั่วโมงพอดี
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งนาทีกว่าๆ
โอ้เยี่ยม
นี่หายใจหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย โซนสองด้วย สุดยอดเลย ฟิตจริงๆครับ นี่วันนี้ถ้าใส่เสื้อกล้ามมาจะหนาวไหมเนี่ย
ไม่น่าจะหนาว
<laughs> ร้อนเหมือนเดิม
แดดขนาดนี้
อ๋อ ขนาดตัวขายของช่องยังต้องซื้อเลยนะครับเสื้อเนี่ย
เออ
ไม่ได้มาทำแจกใครนะ ตัวขายยังต้องซื้อนะครับ
เขาเรียกว่า ร่วมด้วยช่วยกันจะได้เปิดมันจะได้เปิดไลน์ได้ในชุดแรกไง
อ๋อต้องช่วยกันซื้อก่อน
เออจะให้มันรอแต่ของฟรีไป
<laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้ใส่
ใช่
<laughs> เป็นวันรีแลกซ์ ของพวกเรานะครับสัปดาห์นี้ วีคหน้า
ร้านกาแฟไม่เปิดนะวันนี้
โอ้โหเสียดายเลย
ร้านกาแฟไปเขาตีนไก่
ร้านกาแฟโอ๊ต อะไรนะ โอ เอ็น
โอ เอ็น
โอ เอ็น ไม่เปิดครับวันนี้กาแฟใส่ต้องไปกิน
โอเอ็น
วัดลาดแล้วมั้ง
โอเอ็น นี่ไม่ใช่ โอ๊ตนิวนะครับ
เป็นไร
เป็นอ่อนน้อมสำหรับโอ๊ตครับ
<laughs> อีกแล้วมันเล่นอีกแล้วเดี๋ยวไปเอากล้องก่อนเอ้ยไปเอากล้องมือถือกัน เรียบร้อยครับเมื่อกี้กับ การถ่ายรูปของพวกเรา
ไม่ใช่วิ่งนะถ่ายรูป
<laughs> อันนี้วันนี้ตั้งใจมาวิ่งหรือมาถ่ายรูปฮะ
เออ โอ้โหถ่ายรูปนานกว่าวิ่งอีก
โอ้โหนี่ครับ ใส่เสื้อใหม่มาวิ่งสิบโลในหมู่บ้านนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะวิ่งอีก
ใช่เดี๋ยวไป
สิบกิโลเดี๋ยวดูกันว่าเราไปที่ไหนนะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศวิ่งในหมู่บ้านตอนเช้า แล้วก็ใส่เสื้อใหม่ดากอนวิ่งเล่นสีดำที่เราจะใส่ไปจอมบึงนะครับ ก็มาใส่
เรียกนินจาได้ไหม
สวยๆถ่ายรูป ทำไมเหมือนนินจามากกว่าเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ สำหรับผมเรียกดากอนเนี่ยเป็นดากอนเห็นไหมมังกร
ก็หมายถึงว่า เป็นเหมือนนินจาเลยแต่งตัว
อ๋อ อ๋อสีดำใช่ไหมเออเป็นคล้ายๆนินจาเหมือนกันนะสีดำ
นินนินจาแอนตาซิน
assassin
เออไม่ใช่แอนตาซินใช่ไหม
เออ assassin นะครับโอเค วันนี้ก็เรียบร้อยมาโชว์เสื้อใหม่กับวิ่งสิบโล
นี่ครับ สีดากอน
ดากอนสีดำ
สีอะไรเหมือนนินจาครับ
อืมอีกแล้ว
เลนครับ
ดากอนบอกเป็นดากอนมานินจาอะไรอ่ะ
เลนครับ พระเอกคือเลนเราก็คือเลนครับขี้เลนครับ
<laughs> โอเคแล้วเจอกันกับวิ่งเล่น อี พี ถัดไปครับวันนี้ อย่าหาสาระอะไรกับพวกเรานะครับไปละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย